ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล แฟนหงยิ้มสื่อเมืองเบียร์ยกลิเวอร์พูลเต็งสอยปาวาเสริมแกร่ง เหล่าสาวกหงแดงอาจได้รับข่าวดีอีกครั้งเร็วๆนี้เพราะล่าสุดผู้สื่อข่าวจากสปอร์ตวิวยืนยันว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นตัวเต็งจะได้ตัวแบงชาแมงปาวาประกันหลังของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่เริ่มพูดคุยกับเอเจนต์ของนักเตะแล้วด้วยลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นสโมสรที่มีโอกาสเหนือกว่าคู่แข่งรายอื่นๆในการล่าตัวแบงชาแมงปาวากองหลังชาวฝรั่งเศสของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากคริสเตียนฟ้าผู้สื่อข่าวลูกหนังเมืองเบียร์ของสื่อดังอย่างสปอร์ตบิลปัจจุบันปาวาเหลือสัญญากับบาเยิร์นถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและเมื่อเร็วๆนี้เจ้าตัวได้แจ้งกับต้นสังกัดแล้วว่าไม่ต้องการจะสัญญาฉบับใหม่เพราะเล็งจะเก็บข้าวของอำลาถิ่นอาริอานส์อารีนาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับและจากความเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้ดาวเตะดุริกีแชมป์โลกในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเล่นในทั้งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์แบ็กได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำอาทิเช่นหงแดงลิเวอร์พูลสิงห์บลูเชลซีและไอต่างดาวบาร์เซโลนาเป็นต้นนะครับล่าสุดฟาวคอนเฟิร์มผ่านคอลัมน์ของตัวเองนะครับว่าหงแดงตอนนี้กลายเป็นตัวเต็งจะได้ตัวปาวาไปครอบครองแบงชาแมงปาวาได้แจ้งกับสโมสรของเขาแล้วว่าเขาต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เอเจนต์ของเขาได้มีการพูดคุยกับสโมสรอื่นๆแล้วและตอนนี้ลิเวอร์พูลคือตัวเต็งที่มาแรงมากๆก่อนหน้านี้เชลซีและบาร์เซโลนาต่างก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกับสโมสรจากอิตาลีอย่างเอซีมิลานและก็อินเตอร์มิลานทั้งนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งประสบความสำเร็จในการคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินามาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนซึ่งถือเป็นการเสริมทัพรายแรกของหงแดงในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่เพิ่งปิดฉากลงไปปาวามีสถิติลงเล่นให้กับบาเยิร์นรวมทุกรายการ สี่สิบสอง นัดและทำไป เจ็ด ประตูนะครับ โบค่าแฉเองนักเลงพอลิเวอร์พูลจ้องพลากกองกลางดาวรุ่ง โบค่าจูเนียร์สทีมลูกหนังของลีกอาร์เจนตินาระบุในเว็บไซต์ของสโมสรว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองอลันวาเลล่ากองกลางดาวรุ่งและส่งแมวมองมาดูฟอร์มของนักเตะหลายรอบแล้ว ลิเวอร์พูลแสดงท่าทีเน้นคว้ามิดฟิลด์รายใหม่มาเสริมทัพมากเป็นพิเศษแม้จะประสบความสำเร็จในการดึงตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาจากไบรตันได้แล้วก็ตามเนื่องจากเขาโละกองกลางทิ้งไปหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากกรณีดังกล่าวโบค่าออกโรงแฉว่าหงแดงสนใจคว้าวาเรร่ามิดฟิลด์ตัวรับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของพวกเขาซึ่งเป็นเด็กปั้นของสโมสรและกระโดดขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในทีมชุดใหญ่เป็นซีซั่นที่ สี่ แล้ว ทีมแกร่งจากดิกฟ้าขาวเผยว่าแมวมองของลิเวอร์พูลเข้ามาดูฟอร์มของวาเรร่าหนล่าสุดคือช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนัดที่พวกเขาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะติเกรหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ก่อนหน้านี้ในเดือนมีนาคมทีมดังจากเมอร์ซีไซด์ก็ส่งทีมงานมาดูลีลาของแข้งเป้าหมายรายนี้เช่นเดียวกันนอกจากนี้โบค่ายังย้ำอีกว่าวาเรร่าได้รับความสนใจจากอีกสี่สโมสรโดยมีทั้งนิวคาสเซิลและบาร์เซโลนารวมอยู่ในจำนวนนี้ด้วยอย่างไรก็ดีคาดว่าหากลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวเขาซึ่งมีค่าฉีกสัญญาสุดย่อมเยาแค่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทก็อาจจะใช้วิธีปล่อยให้ต้นสังกัดยืมตัวมาใช้งานก่อนเป็นเวลาหนึ่งซีซั่นเนื่องจากคล็อปถูกโยงกับกองกลางหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นเคเฟรนตูราม มานูโคเน่ กาบรีเวกาและอันกราเฟนแบกและก็โรเมโอลาเวียถึงกระนั้นด้วยเหตุที่ปัจจุบันทั้งหมดอยู่ระหว่างการลงเล่นกับทีมชาติจึงเชื่อว่าหงแดงมีกำหนดเก็บตัวซ้อมในช่วงปรีซีซั่นตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคมนี้จึงจะยังไม่ได้จรดปากกากับใครอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ รักเหมือนน้องโกนาเต้เชียร์ตูรามย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูล อิบราฮิมาโกนาเต้ระบุอยากเห็นเคเฟรนตูรามย้ายมาอยู่กับตนที่ลิเวอร์พูลโดยบอกว่าจะคอยเลี้ยงดูอีกฝ่ายเป็นอย่างดีอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศสของลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าตนอยากให้เคเฟรนตูรามกองกลางของนีสย้ายมาร่วมงานด้วยกันในทัพหงแดงโดยตูรามคือหนึ่งในแข้งที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมาหลังจากกุนซือเจเก้นคล็อปต้องการจะยกเครื่องแผงกองกลางครั้งใหญ่โดยที่แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีเป็นหนึ่งในลูกชายของลิลิยองตูรามตำนานแนวรับเลือดน้ำหอมและซีซั่นล่าสุดเขาทำไปสองประตูกับอีกสี่แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมลีกเอิง สามสิบห้า นัดโดยโกนาเต้เผยว่าผมคงจะดีใจมากถ้าเขามาอยู่กับลิเวอร์พูลผมจะรับหน้าที่ดูแลเขาเป็นอย่างดีผมพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาพัฒนาตัวเองและกลายเป็นนักเตะตามแบบที่เขาต้องการเคเฟรนเป็นเหมือนน้องชายของผมผมเคยตามดูการเติบโตของเขาผมเคยซ้อมร่วมกับพี่ชายของเขาที่ศูนย์ฝึกซ้อมผมได้เห็นเขาเติบโตมาเรื่อยๆผมได้เห็นฟอร์มการเล่นของเขาและพัฒนาการของเขาในตอนนั้นมันน่าทึ่งมากๆอิบราฮิมาโกนาเต้กล่าวล่ะครับ รู้ตัวดีฟานเดอเฟนยันถูกลิเวอร์พูลจับตามอง มิกกี้ฟานเดอเฟนประกันหลังจอมแกร่งของฟาว เอฟ แอล วอฟบวกคอนเฟิร์มเป็นเรื่องจริงที่ตนกำลังได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลพร้อมอวยหงแดงเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมมิกกี้ฟานเดอเฟนเซนเตอร์แบ็กชาวดัชของฟาว เอฟ แอล วอฟบวกยืนยันนะครับว่าตนรู้ดีเกี่ยวกับความสนใจจากลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตลอดช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีข่าวกับฟานเดอเฟนเป็นหนึ่งในแข้งเป้าหมายสำหรับการเสริมแนวรับในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้และล่าสุดประกันหลังร่างใหญ่ในวัย ยี่สิบสอง ปี ระบุชัดว่าเป็นเรื่องจริงที่ตนกำลังถูกหงแดงจับตามองอยู่มันเป็นเรื่องจริงและผมก็รู้ดีว่าลิเวอร์พูลเคยติดตามผมมาก่อนแต่สำหรับตอนนี้ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นถามว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมหรือเปล่านะหรอมันแน่นอนอยู่แล้วฟานเดอเฟนกล่าวกับสื่อบ้านเกิดเมื่อเร็วๆนี้แหละครับปัจจุบันฟานเดอเฟนกำลังอยู่ในช่วงเตรียมช่วยทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในการสู้ศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศโรมาเนียและก็จอร์เจียซึ่งกำลังจะเปิดฉากขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับ ลิเวอร์พูลใช้เกมรอหลังเซาแธมป์ตันปักป้ายขายวอร์ดพราวสุดโหด ลิเวอร์พูลเตรียมเดินเกมด้วยการรอเพื่อให้เซาแธมป์ตันยอมลดราคาเจมส์วอร์ดพราวส์ลงมาอีกครั้งหนึ่งจากราคาที่ปักป้ายขายไว้ตอนแรกนะครับเจมส์วอร์ดพราวส์มิดฟิลด์กัปตันทีมเซาแธมป์ตันเตรียมจะย้ายออกจากถิ่นเซนต์แมรี่ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากนักบุญตกชั้นไปเล่นลีกรองอย่างแชมเปี้ยนชิพโดยสโมสรตั้งค่าหัวไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทโดยมีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดให้ความสนใจอยู่แล้วครับ ขณะเดียวกันเดลิเมลสื่อประเทศอังกฤษก็เปิดเผยว่าเจอร์เก้นคล็อปต้องการเสริมทัพตำแหน่งมิดฟิลด์เพิ่มเติมถึงแม้ว่าเพิ่งคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เข้ามาก็ตามเนื่องจากทีมปล่อยอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนเจมส์มิลเนอร์และก็นาบีเกตาออกไปแบบฟรีๆนะครับซึ่งด้วยอายุอานามของดาวเตะจอมบันฟรีคิกที่เข้าสู่วัย ยี่สิบแปด ปีสื่อเจ้าเดิมระบุว่าหงแดงจะรอให้เซาแธมป์ตันลดค่าตัวลงมาเหลือแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทเท่านั้นอย่างไรก็ตามเดลิเมลเสริมต่อว่าในสัญญาของวอร์ดพลาวส์ไม่ได้มีเงื่อนไขปล่อยตัวกรณีทีมตกชั้นโดยสัญญามีระยะเวลาถึงปี สองพันยี่สิบหก ทั้งนี้เซาแธมป์ตันเคยปฏิเสธข้อเสนอของวอร์ดพลาวส์จากแอสตันวิลล่าด้วยจำนวนเงิน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์มาแล้วเมื่อปีก่อนและพวกเขาก็เชื่อว่าจะทำเงินจากนักเตะรายนี้ได้มากกว่านะครับ ลิเวอร์พูลยังเชิงยื่น ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ให้เรอัลมาดริดปล่อยวาลเวเด้ร่วมทัพ ลิเวอร์พูลพร้อมยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทให้กับเรอัลมาดริดเพื่อขอซื้อตัวเฟเดริโก วาลเวเด้กองกลางฟอร์มฮอตมาร่วมทัพแต่งานนี้ราชาชุดขาวคงไม่ยอมง่ายๆเพราะพวกเขาต้องการได้ค่าตัวนักเตะไม่น้อยกว่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทวาลเวเด้เป็นหนึ่งในนักเตะกำลังสำคัญของโรสบลังโกสโดยเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและมีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมของกุนซือคาร์โลอันเชลติประสบความสำเร็จเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาขณะที่หงแดงต้องการจะยกเครื่องแผงกองกลางในช่วงซัมเมอร์นี้โดยอยากได้วาลเวเด้เข้ามาร่วมประสานงานกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์แชมป์โลกที่เพิ่งสัญญามาร่วมทัพจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนโดยเอลนานซิอองนานสื่อดังของสเปนรายงานว่าเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันแสดงความชื่นชอบผลงานของวาลเวเด้ซึ่งนักเตะมีส่วนสำคัญในการช่วยเรอัลมาดริดปราบลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง และพยายามจะเจรจาเพื่อคว้าแข้งทีมชาติอุรุกวัยมาร่วมทัพให้ได้โดยจากรายงานข่าวของสื่อฉบับเดิมระบุว่าลิเวอร์พูลได้ลองหยั่งเชิงราชาชุดขาวด้วยการยื่นข้อเสนอ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อวาเวเด้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แต่โดนปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายมาอยู่กับยอดทีมแห่งถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยมาเล่นกับทีมชุดเบของทีมก่อนที่จะพัฒนาฝีเท้าก้าวขึ้นมาอยู่ทีมชุดใหญ่และเป็นตัวหลักและที่สำคัญปัจจุบันเขาถือเป็นหนึ่งในกองกลางที่เก่งที่สุดในโลกเลยทีเดียวสำหรับเรอัลมาดริดกำลังพยายามสร้างแผนกองกลางแห่งอนาคตเนื่องจากโทนี่ โครสและก็ลูก้าโมดริชสองจอมเก๋าของทีมอยู่ในช่วงท้ายอาชีพการค้าแข้งแล้วขณะที่วาเวเด้ถือเป็นกำลังสำคัญของทีมด้วยเหตุนี้ฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรจึงต้องแปะป้ายค่าตัวเอาไว้ที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ฉะนั้นถ้าไม่ได้ตัวเลขมากกว่านี้ก็ไม่มีทางที่จะปล่อยไปไหนทั้งนั้นแหละครับ